ครับนมัสการครับ
สาธุว่าเลยล่ะ
ครับไอเห็นมาว่ามี ว่าบ้านตะเคียนทั้งหลังเลยครับใช่ไหมครับ
แม่น
ตะเคียนตกน้ำมันแหละครับอาจารย์
ตะเคียนสมัยโบราณตะเคียนทองตะเคียนหินนี่แหละ
อืมเป็นยังไงครับผมทำไมเขาถึงเอามาถวายวัดครับผม
ตำนานมันก็สิว่าผู้ใดเอาตะเคียนไปอยู่บ้านอยู่ซองแล้วมันก็อยู่ยากมันร้อน
ครับ
มันไม่ไว้สร้างบ้านสร้างเฮือนเขาจะว่างั้นล่ะ
อืม อืม
ทีนี้อยู่ไปมันก็ร้อน
ครับ
บางทีอยู่ไปนะ บางทีมีเนี่ยมันตกบางทีไม้มันแตกมันลั่นแตกเพี้ยผ้ากันนี่ลั่น บางคนไปอยู่ห้อนผิดกันเนี่ย อันนั้นมีเขาแทรกเนี่ยพอสุกเขาพอเสาแทรกไป
ครับ
เกิดปัญหาต่างเกิดขึ้น
แม่ตะเคียน
บางนี้ก็เลยเกิดปัญหา ลูกหลานเพิ่นกับไปตีกันฟันกันหัวแตกรากกันแตกก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ่ได้ผิดกัน เขาเรียกว่าเป็นบ่ใหม่มันแห้งสินะ
โอ้
มีเจ้าของ
แล้วที่ว่าพระจี้กงอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าสิงนี่จริงไหมครับ
จริงอ่ะ
แบบไหนเข้าสิงแบบไหนครับอาจารย์
เขาเพิ่นเลยแหละเขาเพิ่นสั้นเลยเขาแล้วก็เขาคือจังซ้ำคงอ่ะแล้วก็แม่คือกินเขาที่โกงเขายังเขาเปิด บัดนี้
เจ้าของบ้านน่ะบ่
อืม
เพิ่นกติแม่ของบ้านเพิ่นไปผัวอยู่นอกเพิ่นกำลัง มาเขาไปแล้วแล้วเขาเราชุดบ่เด้เผาบ้านติดเด้บ้านเราบังไงๆนี่ กำลังสร้างเนี่ยเผาเสียเผาหมอนทิ่มเบิดมีโต๊ะนี่เราคือเผาด้วยบัด
บ้านเพิ่นเฮ็ดมาจากแม่ตะเคียนบ่ค่ะ
โอ้
บ่บ้านไม้บ้านปูนนี่แหละแต่ว่าเขาอยู่ในบ้านนี่คือไม่ได้เขียนหลังนี่แหละอยู่
หลังจากเอาต้นตะเคียนเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้าน
ที่บ้านเพิ่นอยู่มันจัก4-5 งานนี่แหละวันเพิ่นน่ะ
ครับอืม
บัดนี้ก็เลยว่ามันเป็นบ่นี่บ่เลยว่า เขาก็ย้ายกันพุ่มไปเรื่อยละ บัดนี้บ้านเรามันเก่าเราน่ะมันเป็นสร้างเก่าโบราณเป็นทางผีขาม
อืม
ทางบ้านนั้นเราไป เขาแบกผีขามทางผี
ครับผม อืม
เลยไปกันทางผีเพิ่นเป็นน้ำบ่อน้ำสร้างเขาคุณกินน่ะมันออกเอง เขาเรียกถมไว้พอถมหมดตำนานเขาก็ว่าอยู่ในถมทางผีนี่บ่อะไรบางท่าน
ครับ
แล้วก็เขาเราก็เผาบ้านเลยไม่ดีเผาทิ่มหมดเลย
โอ
เผาทิ่มหมดเลย
้
จกโอ้ยคนบ้านฝรั่งเนาะ ไปเห็นแล้วป้าถ้าเผาบ้านเรา เราเห็นเราเลยมาถวายบัตรเสาเก้าต้น
ครับ เสาเก้าต้น
แต่ความยาวมันเขียนไม่ได้นั่น ดูตรงนั้นแหละ
ครับ
ยาวเท่าใดค่ะ
ทั้งสีทั้งเบ็ดนี่12 แผ่นนี่ห่างกัน 12 เมตรนี่
12 แผ่น 12 เมตร
2 เมตร
เพิ่นมาถวายวัดบ่ค่ะ
12 เมตร7 ฟุต7 เมตร7 เมตร3 เมตรขันหนึ่ง3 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 เมตร30ข้างเนี้ยตะวันออกเนี่ย3 เมตรด้านเนี้ย3 เมตร70 15
เป็นเสาตะเคียนตกน้ำมัน
19 9ต้น3ห้อง
เอาไว้เฮียนในห้อนบ่ค่ะ
เลยว่าก็เลยว่าอ้าว ก็เขียนนี่มันแห้งมันแต่เขียนนี่บอกเตะ เสาก็9ต้น
อืม
ห้องก็3ห้องนี่นะ
93เลยครับ
93
เอาแล้วก่อนที่จะมาอยู่ที่วัดนี่ตะเคียนบ้านตะเคียนหลังนี้เคยให้โชคไหมครับ
ก่อนจะไปพังก็จุดธูปเลขอยู่แต่จำไม่ได้ตามตอนนั้นแหละ เลขอะไรจุดธูปไปอ่ะ บอกไปอยู่
ครับ เจ้าของเก่าเขาเคยได้โชคไหมครับ
เขาก็ถูกว่าช่วงปีใหม่เนี่ย
โอ้
ก็8998อะไรมาแล้วใช่ผมก็ถูกอ่ะ
89 ใช่ไหมครับ
เขาถูกกันเยอะ ตอนนี้เสาอยู่หม่องใดครับปู่
อยู่ อะไรกันอยู่
เสาตกน้ำมันเลย
เนี่ยแหละทำแล้วกองนั้นเนี่ย
อืม
เอาแป้งไปดูเปาเด้อเพิ่มเขียนก่อน
ปูแล้วไปดู
นี่แป้งบ่
เดี๋ยวบ่เห็นแล้ว
ครับ
แป้งไปรูปเสาเลยอยู่หัน
อืม
โย่ปั๊บ
ต้องให้พระอาจารย์แล้วครับพาไปรูปนะครับผม
ไม่มีแป้งอะไรนี่
มีแป้งมีอยู่ครับ
มีอยู่ค่ะ
อืม
แป้งมีอยู่แม่นบ่น้อง
ครับคือ
มีอยู่
จนเขาเอาไว้บ้านไม่ได้ต้องย้ายบ้านหลังนี้มาไว้ที่วัดเสาเก้าต้นแหละครับ
นั่น
อืม คือถวายให้วัดเลย
หลายวัดเลย
ครับ ครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
นั่นมาเอาที่นั่นเอาแป้งมาเป็นรูปแล้วไม่แล้วไม่รูปเป็นนะ นั่น
ครับ
9119ว่าซั่นแม่ออกว่า ไปรูปบ่
อ่า
รูปบ่ค่ะ
เป็นรูปตรงไหนครับอาจารย์ครับเป็นรูป
ปูสิรูปบ่
สองสองไปที่
ตรงไหนครับ
แม่หาปูไปรูป
เสา
ครับจะให้พระอาจารย์นะครับพาไปรูปนะครับผม
ไปไปลุกไป
ไป โอ้
นี่ไม่เปลี่ยน
เสาแม่ตะเคียนนี่บ่
ครับ ตามมาครับผม
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียน
ไปครับตามไป ขอเสาแม่ตะเคียนนะครับ
อืม
เฮียนเป็นหลังของตัวนี้ปู
อันนี้สร้างเป็นกุฏิครับ
โอ้ปูเอามาสร้างเป็นกุฏิบ่ค่ะ
แล้วครับร้อนครับเวลารับเย็น รับเย็น
ไม้ตะเคียนเบิดเลยแม่นบ่ค่ะเนี่ย
เอาแป้งมา
อืมแพงมาก
นี่ครับปู่ครับ
แป้งมา สิบกับสิบเลย เอาตัว
สิได้หอมๆเนาะ
ที่เกียจไม่งานไม่หมายตัว ไม่ไปเรียกยัง
โชคนะปู่เนาะ
ตอนนี้ก็ไปเรียกแล้ว
คือห้วยหลายแท้
เห็นบ่
จังสิได้เห็นสัด
อืมเห็น
เห็นบ่เห็นไหม
ไม่เห็นเลยครับ
บ่เห็นปูเห็นแต่แป้ง ปูรูปนะคะ
มีส่วนสามนิ้ว
อ๋อตามรถ
ต่ำอยู่เทิงหลังคาเลยค่ะ
นี่
โอ้เลขห้าแล้วปู
เห็นไหม
เห็นเลขห้าแล้ว
เห็นไหม
เลขห้าเมืองเกิ่งเลยบาทนี่
เห็นไหม
ทั้งพี่ไหมปูนี่ทั้งพี่ นี่ทั้งพี่เลขห้า
ที่ฟัง
จ้า เลขห้าเมืองเกิ่งเลยบาทนี่ อันนะมองหันละมองปูจับแล้วเลขห้า
โอ้เห็นห้าชัดเลย
อืม
เห็นไหม
เห็นบ่ค่ะ
เห็น
ตัวใดค่ะปู
มันหาว่า
นี่ครับ5
เห็นชัดเลยครับผม ต้นตะเคียนนะครับผม
เลข5ชัดเจน
เนาะ
เจ็ดไม่ใช่79เหรอ
79บ่ปู
โอ้เห็นเป็น 79 เหรอครับ
ปูเห็นเป็น 79อ๋อ79
ปู่เห็นเป็น79นะครับ
ก็ว่า
ปูเห็นตัวเดียว79บ่จ้า
จะถูกติดอยู่
ครับ FC เป็นเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมอาจารย์บอกว่าเห็นเป็น950นะครับผม950 97นะครับผมอาจารย์ชอบ93ส่วนตัวนะครับส่วนแอดมินนี่เห็นเป็น
บางทีเบิ่งบัด
เลข5ตัวเดียวนี่
ตะเคียนหินเพิ่นต้องเอาน้ำตัวใส่
นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผม โปรชอบตัวนี้นะครับผม ครับผม FC เห็นเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขของโปรชอบส่วนตัวนะครับผมก็คือว่างวดก่อน ก็ถูกกันเยอะนะครับผมทั้งหมู่บ้านนะครับ FC ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ